สวัสดีครับ มิตรสหายชาวเพจทุกท่าน มองภาพนำนี่ ท่านก็คง นึกออกนะครับว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง พระปรางค์วัดอรุณ อันนี้เป็นชื่อเรียกกันทั่วไป แต่ผมอยากจะตั้งชื่อ องค์พระปรางค์องค์นี้ว่า มณีบรรพตนะครับ ทำไม ถึงควรจะได้รับชื่อนี้แล้วเรามาดูกัน พระปรางค์วัดอรุณนี่ เริ่มขึ้น ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะล้นเกล้ารัชกาลที่สอง ท่านครองราชย์เมื่อพศสองพันสามร้อยห้าสิบสอง ขอครองครองราชย์ได้สิบเอ็ดปีนะครับ ในพศสองพันสามร้อยหกสิบสาม ท่านก็เริ่มรื้อพระปรางค์ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับตรง วัดมะกอกนอก ตรงข้ามกับพระบรมราชวังอีกฝั่งหนึ่ง สูงสูงได้ แปดวาหรือสิบหกเมตรนะครับ เริ่มรื้อ แล้วก็ ทรงมีดำริจะสร้างพระปรางใหญ่ตรงนี้ ขุดดินวางรากได้ ได้สี่ปีนะครับท่านก็สวรรคตไป เนี่ย วัดมะกอกนอกคนละฝั่งน้ำตรงข้ามพระบรมราชวัง มีวัดโบราณตั้งแต่สมัยอยุธยามีพระปรางเก่า สูงแปดวานะฮะ ท่าน ตั้งแต่ก่อนขึ้นครองราชย์ท่านก็มาบูรณะวัดนี้แล้วนะฮะแต่พออย่างที่เรียนว่าครองราชย์แล้วเนี่ย สิบเอ็ดปีท่านก็ ดำรินะฮะ ผมใช้คำง่ายๆว่าจะสร้างภูเขาริมแม่น้ำฝั่งตรงข้ามพระนคร ใช้คำว่าภูเขากันเลย ซึ่ง แน่นอนว่าในช่วงสี่ปีที่เริ่มวาง คลองรากเนี่ย ท่านคง ออกแบบ มีพระดำริแน่นอนแล้วนะถึงจะวางวาง คลองรากกันได้ ทำไมผมถึงเรียกภูเขา เนี่ยครับมองภาพเฉียงลงไปเนี่ย แลเห็นพระปรางวัดอรุณ ในนิคติความเชื่อนะฮะ เขาพระสุเมรุชัดๆมีพระปรางองค์กลางนะครับแล้วก็พระปรางทิศสี่สี่องค์ ซึ่งทางขวาก็เทียบไปเห็นว่าหลักคิดของ ฮินดูแล้วตอนหลังก็พุทธก็ผสมลงด้วยก็คือ การเป็นแกนกลางของโลกนะเนี่ยครับ มีทวีปทั้งสี่อยู่สี่มุม หลักคิดนี้ก็ไปทำ ไปสร้างสรรสถาปัตยกรรมโบราณหลายอย่างแม้กระทั่ง <coughs> แม้กระทั่ง เมืองทั้งเมืองก็ใช้หลักอันนี้เหมือนกัน นะฮะ ก็ เพราะนั้น พอล่วงเข้า พระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่สามเนี่ย เมื่อ สองกันยาสองสามแปดห้านะฮะสิบ สิบแปดปีต่อมาเนี่ย ท่านก็ลงมือสร้างทันที ก็ ใช้เวลาร่วมสิบ ร่วมเก้าปีนะฮะ สองสามเก้าสี่ก็จวนเสร็จเต็มที ท่านก็เสด็จสวรรคตซะก่อน เพราะหมายความว่าทั้งสองรัชกาลเนี่ยทั้งพระราชดำริทั้งแบบแปลนทั้งการออกแบบ แล้วก็กระทั่งลงมือสร้างกันเต็มที่เก้าปีเต็มเนี่ยเป็นฝีมือในสองรัชกาลนี้ ก็มา จนรัชกาลที่สี่ท่าน ก็เพียงแต่สร้างมณฑปเพิ่มเติมก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือความเป็นมาของ พระปรางวัดอรุณ อันนี้มาดู ให้มันลึกซึ้งขึ้น ผมใช้คำว่าสมัยนี้เขาเรียกเมกะโปรเจกต์แต่สมัยนั้นผมเรียกผมว่าเป็นได้ถึงเป็นโครงการยักษ์ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับ นี่สูงองค์พระปรางนี่สูงเกือบแปดสิบสองเมตรนะครับ ไม่รู้ว่าหนักเท่าไหร่นะฮะสมัยโบราณท่านวางฐานรากวางคลองรากกันยังไงไม่ทรุดเลย นะฮะแล้วเป็นเนื้อ เนื้ออิฐเนื้อปูนเท่าไหร่ หนักแค่ไหนแล้วที่แน่ที่สำคัญก็คือว่า หลักคิด ระเบียบความเชื่อต่างๆที่เข้าไปไป <coughs> ไปปั้นแต่งนะฮะ องค์พระปรางองค์นี้ ภาพภาพลายเส้นตัวนี้ก็ให้เห็นว่าเป็นการถอดแบบออกมานะครับ เริ่มตั้งแต่อันนี้เป็นความเชื่อด้วยนะครับตั้งแต่ยอดบนสุดเนี่ย ก็ถือว่าเป็น นิพพานนะครับแล้วก็มาถึงนพศูนย์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระอิศวร พอลงมาตามกลีบขนุนลงมานี่ก็ถือว่าเป็น วิมานของเทวดานะพระปรางทิศเนี่ย ก็เป็น อนุทวีปทั้งสี่ นะตรงนี้ก็เป็นเทวดาผู้รักษาโลก ก็เป็น ไล่กันมาทุกอย่างนะครับเป็นความเชื่อความคิดทั้งสิ้นชุดฐานสิงห์เนี่ย ก็หมายถึงว่าอกุศลนะฮะโลภะโทสะโมหะที่โลกหรือสังสารวัฏ ตั้งอยู่เพราะนั้นความเชื่อตัวนี้มันแปลงมาเป็นพูดง่ายเป็นกายภาพได้ คิดถี่ถ้วนทั้งสัดส่วนทั้งในเชิงศิลปะเชิงความเชื่อนี่ทำลงตัวหมด นะฮะนี่ครับ เสียดายว่าสมัยนั้นไม่ได้มีจารึกไว้ว่า ถึงแบบถึงแม่งานนายงานที่มามาลงแรงกับโครงการยักษ์โครงการนี้เก้าปี เนี่ยครับ ให้ให้ท่านเห็นนะครับว่า นอกจาก รูปฟอร์มที่ขึ้นแล้วเนี่ยที่ที่ตามมาเนี่ยก็คือการประดับ ด้วยกระเบื้องด้วยชามโบราณเบญจรงค์หลากสี หอยก็ยังเห็นนะครับประมาณ สามสี่ แสนชิ้นนะเขาว่ากัน เนี่ยครับนี่สมัยนั้นเนี่ย ถามจริงๆเนี่ย มันคง ให้ราษฎรร่วมกันบริจาคหรือยังไงนะฮะหรือไปเอาเครื่องถ้วยมาจากเมืองจีน สมัยการที่สามเนี่ยท่านก็ค้าขายกับจีนหนัก เนี่ยการเคลื่อนไหวของสังคมครั้งนั้นนะเก้าปีเต็มทำ ทำภูเขาข้างพระนครให้สำเร็จเนี่ยผมว่าเป็นงานที่น่าทึ่งมากแล้วก็ลึกซึ้งด้วย เสียดายจังไม่มีบันทึกนะครับ เนี่ยฮะดูดีๆนะฮะ ไล่ไปดูเนี่ยเห็น เห็นการทุบชามเกลาให้เป็นกลีบ แล้วก็ ตัดไม่รู้โมเสกเอามาจากไหนมาฝังลงไปแล้วก็ ลอยตัวหน่อยๆนะครับไม่ต้องเนี้ยบ แต่ก็มีมีมีดีไซน์มีระเบียบนะฮะมีออเดอร์ว่างั้นเถอะแต่ไม่จำเป็นต้องเนี้ยบ นะ ไอ้ตัวเนี้ย ต่างกันนะฮะอันนี้เป็นเจดีย์วัดโพผมเอามาเทียบให้เห็น ไปดูใกล้ๆนี่ใกล้คนนะฮะเจดีย์นี่เห็นสายตามองใกล้ๆ จะเห็นได้ว่าเนียบมากนะลงโมเสกพื้นหลังตัดแต่ละตัวเชี่ยเชี่ยเชี่ย แสดงว่าคนละ คนละ คนละความตั้งใจคนละชั้นเชิงกับพระปรางวัดอรุณ เดี๋ยวพระปรางวัดอรุณนี่เห็นชัดนะครับว่าตั้งใจจะให้มองไกล นะ ไม่ต้องเนียบนะแต่ให้มีระเบียบ แล้ว เพราะตรงนี้มาดูฤทธิเดชของ หน้าที่เรียกหน้าที่ก็ได้เรียกนั้นก็ได้นะครับของภูเขาลูกนี้ อันหนึ่งที่ชัดเจนคือเขาเรียกว่าเป็น Landmark หรือภาษาไทย ก็พยายามจะแปลว่าเป็นภูมิสัญลักษณ์ของราชธานี คือ พระปรางนี่ก็ เริ่มมาตั้งแต่ ขอมนะครับซึ่งรับมาจาก ฮินดูทางอินเดียนู่น แล้วก็ ผ่านมาถึงสยามแล้วไทยก็ค่อยๆปรุงขึ้นมาเป็นรูปทรงต่างๆก็เห็นตั้งแต่นครวัดพระปรางสามยอดลพบุรีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ศรีสัชนาลัยนะฮะวัดชัยวัฒนารามอยุธยาอันนี้ก็เป็นพระปราง ที่วิวัฒน์กันขึ้นมา แต่พระปรางวัดอรุณเนี่ย เขาเรียกเห็นไหมฮะตั้งใจชัดๆว่าให้มันชะลูด ให้มันสูงเด่นขึ้นไป นะเขาเรียกว่าทรงจอมแห แล้ว โปรดตระหนักนะครับว่าที่นี่ไม่ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอะไรทั้งสิ้น นะไม่ใช่พระมหาธาตุ คนขึ้นไปเดินได้เลยซ้ำนะฮะเพราะตรงเนี้ย ความตั้งใจเห็นชัดเจนว่าต้องการให้ที่ผมเรียกว่าเป็น Landmark เป็นภูมิสัญลักษณ์ คือบ้านเรา อยุธยาด้วยนะฮะ บ้านบางกอกด้วยก็อยู่กันที่แบนๆที่ราบทั้งนั้นเพราะสิ่งที่จะ สิ่งที่จะเตะตาขึ้นมาได้มันก็ต้องชะลูดมันต้องสูงขึ้นไป เพราะพวกเจดีย์พระปรางต่างๆนี่ก็เป็นวิเจตนาหนึ่งให้เป็นสัญญาอยู่ตรงนั้น ไอ้มุมมองตัวเนี้ย สมมติจะมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา ก็นู่นจะถึงแล้วพระนครอยู่ตรงนู้น ไอ้ตรงนี้น่าจะอยู่แถวแถว บางกระบือนะครับ บางกระบือแถวท่าวาสุกรีนี่ก็ให้นกเขาบอกทรงนี้เขาเรียกทรงจอมแห เหมือนแหซึ่งยกขึ้นแล้วก็ทอดบานออกนะฮะ นี่ครับเห็นชัดเจนผมว่าหน้าที่สำคัญ นะก็คือเป็นที่ ภูมิสัญลักษณ์ของราชธานีเมืองหลวงของราชอาณาจักร นะ เนี่ยครับนอกจากจะมองไกลแล้วในระยะใกล้ๆเนี่ย พระปรางวัดอรุณร่วมแปดสิบสองเมตรนี่ก็จะปรากฏให้เห็น ในทุกๆมุมมองรอบๆนะก็เป็น ประกอบประกอบภาพของตาคนตลอดว่างั้นเถอะ และที่สำคัญก็คือว่าอยู่อีกฝั่งอยู่ทางฝั่งธนนะเพราะทางฝั่งเนี่ยมี มีระยะของแม่น้ำขวางอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นมุมมองที่จะได้เนี่ยได้เสมอ นะฮะ ทางฝั่งพระนครนี่เห็นแล้วเห็นอีกอันนี้น่าจะมองจากแถวแถวท่าช้าง มองเข้าไป อันนี้ก็มองจากแถวแถวปากคลองตลาดนะฮะผ่านหมู่เรือนแพไปก็เห็น พระปรางตะงานอยู่ เพราะฉะนั้นทุกวี่ทุกวันเห็นตลอดนะฮะ พูดจริงๆก็สุดคุ้มเลยนะครับ แม้กระทั่งปัจจุบันผมเดินไปแถวท่าเตียนก็อ้าวก็เห็นอีก ความมันเนี่ยมันมันอยู่ตรงที่ว่า อาคารพื้นๆของการอยู่อาศัยเนี่ย มันเข้าตัดเข้าพบกับอาคารทางความเชื่อสถาปัตยกรรมทางความเชื่อ นะเขาเรียกซาคราน ไอ้ตัวเนี้ยการพบกันเนี่ยมันสนุก เพราะนั้นพระปรางองค์นี้สร้าง สร้างชีวิตชีวาให้บ้านเมืองเหลือเกินนะครับ ไหนๆพูดถึง Landmark ภูมิสัญลักษณ์แล้วบ้านบางกอกสมัยนั้นเนี่ยทำกันสามแห่งนะครับอันหนึ่งก็คือ แห่งหนึ่งคือพระสมุทรเจดีย์ที่ปากน้ำ ที่คราวในหลวงท่านเสด็จนิวัต พระนครรัชกาลที่ห้านะครับมาถึงสยามกระบวนเรือมาเขาก็ถ่ายรูปไว้เห็นไหมฮะ พระเจดีย์กลางน้ำหรือพระสมุทรเจดีย์เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยนี่เจดีย์แรกของสยามนะ ดินแดนเนี่ยเป็นดินแดนแห่งพระบวรพุทธศาสนา นี่ก็ชัดเจนนะครับจะถึงประเทศถึงแผ่นดินเราก็ขึ้นมาให้เห็น ก็ องค์ที่สามนะครับ คือ คือพระปรางวรุณองค์ที่สององค์ที่สามก็คือภูเขาทองหรือพระบรมบรรพตวัดสะเกต ก็เหมือนกันนะผมว่าสามแห่งเนี่ย พระสมุทรเจดีย์นะพระปรางวัดอรุณแล้วก็พระบรมบรรพตเนี่ย โบราณท่านสร้างเพื่อให้เป็น เป็น Landmark ของบ้านเมืองนะครับ ตอนนี้ การใช้การใช้สอยที่สองคือเป็นหอชมกรุง คือตรงแถวแถวที่เรียกว่าเรือนธาตุประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ย นะครับเป็นที่ที่ขึ้นมาชม พระนครชมบางกอกได้ เนี่ย <laughs> ก็บรรดานักท่องเที่ยว นะ ก็ขึ้นบันไดขึ้นไปชมบางกอกผมว่า บรรพชนเราทั้งหลายนะฮะปู่ย่าตาทวดทุกท่านแหละครับต้อง ในชีวิตต้องเคยมา ขึ้น ขึ้นพระปรางค์วัดอรุณกันทั้งนั้นนะฮะ เออร์เนสต์ยังนะครับ ฝรั่งสมัยนู้นได้เขียนหนังสือ ชื่อ The Kingdom of the Yellow Robe นะครับ ในตอนหนึ่งบรรยายถึงพระปรางค์ขึ้นชมบางกอกขึ้นชมบางกอกบนพระปรางค์ พระปรางค์องค์กลางที่สูงที่สุดนั้นสามารถมองเห็นได้จากหลายๆจุดในนครบางกอก และกลับกันหากขึ้นบันได ไปยืนบนชั้นเรือนธาตุที่อยู่สูงประมาณครึ่งหนึ่งขององค์พระปรางค์ ภูมิทัศน์ของพระนครหลวงอันงดงามวิเศษก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า สายน้ำเจ้าพระยาที่ไหลคดเคี้ยวกับสายน้ำลำคลองที่แผ่กระจาย ถักทอเป็นดั่งแถบเงินอันสุกปลั่งบรรดาบ้านเรือนราษฎรถูกแมกไม้บดบัง และเห็นก็แต่หลังคาสีสวยๆและยอดเจดีย์งามระหงของวัดวาอารามที่แซมเสียดขึ้นมา ดูงามเด่นชัดดังภาพวาด เนี่ยครับภาพที่เห็น ฝรั่งเขาเขียนไว้ผมถอดความมาเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้น ที่ ฟูมไฟกันไม่นานมานี้บอกจะสร้างหอคอยชมเมืองนะฮะที่จริง สร้างมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีก่อนแล้ว นะจะสองร้อยได้ซ้ำดำริกันมานะครับ อันนี้มา ลงในรายละเอียดขององค์พระปรางค์เกิดเป็นความงามและความประทับใจนะครับ ก็ ต้องอาศัยสายตาของอาคันตุกะนะที่เขาบรรยายจะดีกว่าก็มีอย่างที่เรียนว่ามีเออร์เนสต์ยังนะครับในหนังสือ หนังสือขวาเนี่ย เล่มขวาแล้วก็เล่มซ้ายนะหนังสือของคาร์ลบอก น่าจะเป็นคนเยอรมันนะครับ Temple and Elephant วัดกับช้างตั้งกันดื้อๆสองคนนี่เขียนเกี่ยวกับพระปรางวัดแจ้ง ไว้ยังไงบ้าง เออร์เนสต์ยังนะครับ เขาบรรยายถึงความรู้สึกความงามที่ได้ เนี่ยฮะรูปทรง ไม่ได้เรียวระหงเช่นพระเจดีย์ แต่คล้ายพีระมิดยอดมนที่เรียกว่าพระปราง นะฮะ เมื่อดูไกลๆเขาบอกว่า เหมือนว่าเป็นผลงานการเกลาการแกะสลักหินอันงดงามแต่หากพิจดูใกล้ๆจะพบว่าแท้จริงคืองานก่ออิฐถือปูนแล้วคลุมทับด้วยรูปลายต่างๆ อันทำจากเศษชามเศษจานชามที่แตกหัก ถ้วยชามเครื่องเคลือบราคาถูกเป็นหมื่นเป็นแสนแสนใบต้องถูกทุบถูกสกัดตัดแต่งเพื่อให้ได้วัสดุที่เพียงพอ ในการประดับประดาโครงสร้างที่น่าทึ่ง นี่อันนี้เขาพูดถึงความทึ่งนะคงต้องยอมรับว่าถึงแม้วัสดุจะต่ำค่าแต่ผลที่ออกมานั้นช่างสวยงามยังบอกไม่ถูกจริงๆ ต้องไปยืนดูใกล้ๆถึงจะรู้ว่าผลงานงานออกแบบที่เห็นประณีตซับซ้อนและรูปลายที่งามวิจิตรนี้แท้จริงคือเศษเครื่องเคลือบพื้นๆจำนวนมากมาย นี่ฝรั่งฝรั่งมันทึ่ง แล้ว พระปรางค์วัดอรุณนี้ตั้งทางฝั่งแม่น้ำฝั่งตะวันตกซึ่งหมายถึงว่าถ้าพระอาทิตย์ตกไปเนี่ยก็จะอยู่หลังองค์พระปรางค์ เพราะฉะนั้น วัดแจ้งเนี่ยเวลาพระอาทิตย์ตกนี่สวยฝรั่งมองอีกมองจากฝั่งบางกอกแล้วทึ่งนะครับ แล้วยังเขียนอีกในยามตะวันจะลับฟ้าความงามละเอียดอ่อนของพระปรางค์ล้วนเลือนหายไป เห็นแต่ภาพเงาร่างขององค์พระเฝ้าเล่นกับแสงอัสดงอันค่อยๆจางจากลงไปทุกที ภาพดังฝันอันงดงามเป็นที่สุดนี้เกิดจากจินตนาการและทักษะความสามารถในการสร้างสุนทรีที่ชาวสยามมีเหตุผลที่จะภาคภูมิใจได้อย่างแท้จริง แล้วยามอาทิตย์ตกนี่ถ้ามีกระบวน เรือ พระราชพิธีแห่มานะครับโอ้โห มันจะแค่ไหนนี่ภาพนี้เป็นภาพ ภาพเอกของกรุงนโกสินทร์ภาพหนึ่ง เขาบอกนะครับ เขาบอกว่า เมื่อมองดูไกลๆจะเห็นว่าองค์พระปรางองค์พระปรางที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆนั้น เหมือนกับลวดลายอันสวยงามบอบบางที่ประดับด้วยมณีมีค่าส่องแสงวูบวาบเอามาเรียงกันเป็นระเบียบ ช่วยให้เห็นรูปร่างแปดเหลี่ยมหยักๆขององค์พระปรางเด่นชัดขึ้น นี่ครับ ตรงตรงที่ว่าประดับด้วยมณีมีค่าตรงนี้เองผมก็เลย บันดาลใจมาว่าภูเขานี่ที่จริงมันภูเขา ภูเขามรกตภูเขามณีนี่หว่านะฮะก็เลยตั้งชื่อขึ้น ส่วนข้างล่างนี่เขาก็พูดทำนองเดียวกันนะฮะว่า ว่ามันสวยแต่มันใช้ ฝีมือมันง่ายๆหยาบๆแต่มองไกลทำไมมันสวยอย่างนี้ นะฮะ เนี่ย ก็ เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งเหลือเกินทีเดียวนะฮะที่ที่จะทำดูใกล้ๆและทำง่ายๆแต่ความเด่นของลวดลายและดอกไม้ที่ทำเป็นภาพต่างๆนั้นก็ตัดสีเล่นสีกันอย่างน่าพิศวง ทำให้องค์พระปรางไม่ได้ดูโออาอย่างราคาถูกเลยวัสดุราคาถูกแต่ภาพที่เห็นนี่ สุดสุดยอดนะครับ นี่ครับเพื่อนผม อาจารย์อังคาวุธอังคาวุธคนนี้ถือเป็นมือหนึ่งเลยนะฮะผมว่าผมกล้าพูดเรื่องเล่นแสงเล่นสีแกชำนาญมาก นี่แกวาด มณีบรรพตในยามงานพระราชพิธีเห็นดูเห็นนะฮะ อย่าบอกใครเลย แล้ว แล้วตัวองค์พระปรางเนี่ยขยายให้ดู เนี่ย ที่ฝรั่งบรรยายเมื่อเมื่อกี้นะฮะ เพื่อนผมจับมาให้ดูกันชัดๆ เนี่ยครับ ที่เราเห็นที่ฝรั่งบอกหยาบๆง่ายๆเนี่ย ไม่ต้องเนียบเนี่ยแต่พอดูไกลแล้วโอ้โหกันทุกคน เพราะนั้นนี่ผมก็เลยนึกว่าเทียบ พระปรางวัดอรุณกับหอไอเฟล ริมฝั่งแม่น้ำเซนนะครับ กับพระปรางวัดอรุณริมฝั่งเจ้าพระยาเรานี่ ผมว่าพอสู้กันเลยสู้ได้เลยนะฮะแล้วก็คนละความเชื่อคนละทิศทาง ภาพขวานั้นในในในยามที่เทคโนโลยีกำลังวิวัฒน์เต็มที่นะฮะเทคนิคการก่อสร้าง กำลังทันสมัยมากนี่ก็สร้างเพื่อให้เห็นชัดว่าฝีมือสมัยนั้นเป็นยังไงอันนี้มันไปอีกทางหนึ่งพระปรางวัดอรุณไปอีกทางหนึ่งเรื่องความเชื่อทางศาสนา ถ่ายทอดมาเป็นองค์พระปรางสวยครับโดนแสงทั้งคู่นี่ พอพอฟัดกันเลย เนี่ยครับ ก็เลยผมเลย สะเอะตั้งชื่อว่า นอกจากพระบรมบรรพตภูเขาทองแล้วพระปรางวัดอรุณนี่ก็คือมณีบรรพต อันนี้ มาดู ทิ้งท้ายนะมณีบรรพตในทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง เมื่อสองสามปีที่แล้วนะฮะเขามีที่เรียกว่าเขาดาวกัน ราชประสงค์นะครับทั้งโลกเขาดาวแล้วถ่ายทอดกัน ไอ้ตรงนั้นเนี่ยทททรัฐบาลก็เอากับเขามั่งนอกจากตรงนี้แล้วก็ไปเล่นกับ ปรางวัดอรุณ ฉายใหญ่นะไฮเทคซัดอุตลุด เอาครับ นะครับให้ตรงนี้ก็ได้รับคำ พูดง่ายคำด่าขม ว่ามึงไม่รู้จักกาลเทศะ ที่จริงมณีบรรพตซึ่งลึกซึ้ง เนี่ย นะฮะถ้า สมมุติถ้าทำสถานที่ให้มันชัด แถวท่าราชวรดิตจนถึงท่าเตียนเนี่ยทำเป็นเทเลสทำเป็นลาน ที่คนจะมาชมพระปรางวัดอรุณได้ก็รับรองว่าเปรี้ยงปร้างแน่นะฮะ แล้วพอจะเข้าปีใหม่ก็เริ่มเป็น ทำพิธีสวดมนต์ข้ามปีที่มณีบรรพตก็ได้ คนมาแน่เนี่ยภาพล่างเนี่ยคนมาแน่นะครับยามปีใหม่เนี่ยมันทำอะไรให้มันลึกซึ้งให้มันได้คิดกันบ้าง อีกเรื่องหนึ่ง นะครับคือเรื่องการบูรณะเมื่อปีห้าหกถึงหกสิบที่ผ่านมา พระปรางวัดอรุณถูกบูรณะที่จริงบูรณะมาหลายครั้งนะห้าหกครั้งแล้วมั้งอันนี้ครั้งที่หก ก็ปิดอยู่มีนั่งร้านคลุมอยู่นี่พอเปิดออกมา จากที่เป็นมณีบรรพตที่เคยเห็น เนี่ย คนช็อกคนช็อกบอก ทำไมกลายเป็นพระปรางเผือกไป นะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยหายหมดเลยนะครับ ก็ เกิดช็อกกันแล้วเกิดการคัดค้านกันเจียวจ้าวกันเป็นการใหญ่จนกระทั่งนายกประยุทธ์สมัยนั้นสั่งทบทวนพระปรางเผือก นะฮะ เนี่ยครับ มันมันไม่รู้จัก มุกลึกๆของของของมณีบรรพตนะฮะ ว่าว่า เขาเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อมองไกล นะครับแล้วก็ ปั้นแต่งผิวให้มัน ให้มันมาลังมาเลืองให้มันหยาบนะฮะแล้วก็มีสีแฝงอยู่เยอะแยะแล้วมันก็จะได้เรื่องแต่ปรากฏว่า นี่ครับ พวกไปพยายามจะเนียบ นะฮะ แล้วก็เอาพื้นขาวโพลนใส่เข้าไปข้างหลัง เอากระเบื้องเก่าออกเอากระเบื้องใหม่เสริมเข้าไปอีก มันเลยเผือกไปหมดคนก็ช็อกนะครับ นี่ครับก็มีการเปรียบเทียบกันใหญ่เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นผิดพลาดต่างๆ เนี่ยฮะ ยักษ์ซึ่งแบกอยู่เนี่ย ก็ ก็หายไปเลยนะไอ้ โมเสกซึ่งเคยสีอ่อนแล้วข้างหลังเป็นพื้นเข้มมันก็เด่นแต่พอพื้นขาวมันก็จม แล้วโมเสกก็ไม่ได้ไม่ได้ปริ่มลอยขึ้นมาอย่างเคยนะ มันก็ถูกกดจมลงไปบ้าง มัน นี่ฮะในรายละเอียดคนก็ไปดูกัน ก็ส่ายหัวกันเพราะว่า กรมศิลป์เล่น เล่นระบบจ้างเหมานะ แล้วก็ตอนต้นไม่ได้ตั้งสติไม่ได้ทำงานวิจัย วางทางงานให้ดีนะก็ประมาณพื้นๆแล้วก็มารุมมาตุ้มกันด้วยฝีมือช่างทั่วๆไป แล้วมีหนำซ้ำอย่างเคยนะไทยแลนด์ก็มีเอา กระเบื้องพระปรางไปทำพระซะอีก เขาบอกว่าเอาออกมาต้องแสนสองหมื่นชิ้นนะครับกระเบื้องเก่าที่ต้องเอาออกมาอ้าวก็ไปทำพระสมเด็จกันอีก ก็เป็นเรื่องเป็นราว นะ ก็เกิดการ สนทนากันทีหลังอย่าทำขอให้จะแก้จะไขยังไง กรมศิลป์ก็ออกมายืนยันรัฐมนตรีวัฒนธรรมสมัยนั้นก็ อยู่ในโอ่งหุบปากเงียบเฉยทั้งที่ความรับผิดชอบของเขาแท้ๆ ไม่ได้เรื่อง ครับก็เหตุการณ์ก็ผ่านไป ก็คิดว่า ถ้านานไปมันเก่าลงก็คงจะค่อยๆมาลังมาเลืองได้บ้าง นะครับ ครับก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ นะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ให้เป็น
จบเรื่องมณีบรรพตนะครับ
เช่น เทียนการเรียนรู้ สว่างสู่สว่างธรรมจนน้ำเนือง กระจ่างเห็นเป็นทิศบ้านและทางเมือง พระประเทืองลูกหลานไทยสุขใจ